ศิลปะอิสลาม ศาสนาและการสร้างสรรค์ เกี่ยวกับประวัติและความเป็นมาของศิลปะอิสลาม มีความเจริญอยู่สองประการที่เราควรจะนำมาพิจารณา ประการแรก เราต้องเข้าใจเสียก่อนว่าศิลปะอิสลามนั้นได้ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับฮิญเราะฮุ คือการอพยพของท่านศาสดามุฮัมมัด ออกจากมักกะฮุไปยังมะดีนะฮุ ซึ่งความจริงข้อนี้ชาวตะวันตกได้มองข้ามและมิเคยที่จะกล่าวถึง แต่จากการวิเคราะห์สันนิษฐานของพวกเขาและพยายามที่จะสรุปเองว่า สถาปัตยกรรมอิสลามนั้นมิได้เกิดมาขึ้นในดินแดนอาระเบียและมิได้เกิดขึ้นมาโดยชนชาวอาหรับ การประการที่สอง คำว่าศิลปะอิสลาม เราไม่ได้หมายถึงการแสดงออกที่เกี่ยวกับกามารมณ์ที่ออกมาในลักษณะของการเต้นแพลงเต้นกาของการร้องรำทำเพลง การขีดเขียน และการปั้นอะไรต่อมิอะไรทำนองนั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการแสดงออกของศิลปะที่เหนือไปจากอิสลาม ศิลปะที่เรานำมาพิจารณาและพูดในที่นี้คือสถาปัตยกรรม ซึ่งเราถือว่าเป็นพื้นฐานและที่มาของศิลปะอื่นๆทั้งหลาย ส่วนศิลปะต่างๆเหล่านี้เช่น ศิลปะประยุกต์ วิจิตรศิลป์ และมัณฑนศิลป์ เราถือว่าเป็นศิลปะย่อย ซึ่งในการศึกษาเรื่องศิลปะอิสลามเราจะรวมศิลปะย่อยต่างๆเหล่านี้เข้าด้วยกันโดยเรียกว่าศิลปะบริสุทธิ์ สถาปัตยกรรมอิสลามในสมัยของท่านศาสดามูฮัมหมัด หลังจากที่ท่านศาสดามูฮัมหมัดได้อพยพออกจากมักกะฮุเดินทางมาถึงยัษริบ ท่านได้หยุดพักที่ตำบลกุบา ซึ่งที่นั่นท่านได้สร้างมัสยิดหลังแรกขึ้น มัสยิดที่ถูกวางรากฐานของการสำรวจสำรวมตนจากความชั่ว ด้วยเหตุนี้ มัสยิดแห่งกุบาจึงได้ถูกขนานนามว่ามัสยิดแห่งการตักวา หรืออีกชื่อหนึ่งว่ามัสยิดแห่งพลังอิสลาม และเมื่อท่านได้เดินทางถึงยัษริบ ท่านศาสดามูฮัมหมัดก็ได้สร้างมัสยิดขึ้นอีกหลังหนึ่ง มัสยิดหลังนี้ได้เป็นมัสยิดหลังที่สองของอิสลาม การออกแบบของมัสยิดทั้งสองแห่งได้เกิดมาจากการหาทิศทางคือกิบละฮุขึ้นก่อน หลังจากนั้นก็ได้สร้างมิฮุรอบไว้ตรงกลางของผนังด้านกิบละ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นได้ชัดว่ากิบละฮุเป็นหลักใหญ่ของการวางแปลนมัสยิด อันนี้เป็นสิ่งใหม่ ซึ่งไม่เคยมีสถาปัตยกรรมทางศาสนาของศาสนาอื่นๆมาก่อน เสาซึ่งทำจากต้นปาล์มเรียงเป็นแถวขนานกับผนังด้านกิบละฮุ และส่วนอื่นของอาคารทำด้วยไม้และคลุมด้วยใบอินทผลัม อาคารนี้เป็นสถานที่ ส่วนบ้านพักของท่านศาสดาได้เชื่อมติดต่อกับตัวมัสยิดด้วยอีวานทั้งสองข้างและช่องว่างระหว่างมัสยิดกับที่พักของท่านเป็นลานเปิดโล่ง และหลังจากนั้นส่วนประกอบก็ได้ถูกนำมาเพิ่มเติม เช่น มิมบัร ซึ่งท่านศาสดามูฮัมหมัดได้ใช้สำหรับขึ้นไปยืนเพื่อที่จะให้มุสลิมนั่งฟังการเทศนา ในวันศุกร์ได้มองเห็นท่านโดยทั่วกัน มิมบัรจึงเป็นสิ่งสำคัญในมัสยิดที่ท่านศาสดาใช้ในการแสดงธรรมสั่งสอนศาสนาอันสมบูรณ์ยิ่งของอัลเลาะห์ เมื่อมุสลิมได้ลุกขึ้นยืนเพื่อที่จะทำการ นมาซทางด้านหลังของท่านศาสดา เขาเหล่านั้นจะยืนเรียงเป็นแถวตรงเปรียบเสมือนผนังของอาคาร ปัญหามีอยู่ว่า ท่านศาสดามุฮัมมัดแท้จริงนั้น ท่านได้นำเอาความรู้เบื้องต้นทางสถาปัตยกรรมเหล่านี้มาจากไหน แต่ก่อนที่เราจะตอบคำถามอันนี้ เราต้องเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของท่านศาสดาเสียก่อน คือว่าท่านศาสดามุฮัมมัดมิได้เพียงแต่เป็นทูตของอัลเลาะห์ เพื่อนำบทบัญญัติของพระองค์มาสู่มวลมนุษยชาติเท่านั้น แต่ตัวท่านศาสดาเองยังปฏิบัติในบัญญัตินั้นจนตลอดชั่วชีวิตของท่าน และยังเป็นผู้รวบรวมประชาชาติอิสลามอีกด้วย ดังนั้นการกระทำและการปฏิบัติทั้งหลายของท่านศาสดา เราถือว่าท่านได้แนวทางมาจากการแนะนำของอัลเลาะห์ อัลกุรอานได้กล่าวถึงพื้นฐานทางสถาปัตยกรรมไว้ว่า และเราได้กำหนดกิบละฮ์ ซึ่งเจ้าได้ใช้เพื่อจำแนกให้ผู้ปฏิบัติตามศาสดาออกจากผู้ออกนอกศาสนา และเมื่อเจ้าออกจากหนใดก็ตาม ดังนั้น เมื่อจะนะมาซ จงผินหน้าของเจ้าเข้าทางมัสยิดอัลฮะรอม และสูเจ้าอยู่หนใดก็ตาม จงผินหน้าของสูเจ้าทางนั้น มัสยิดกุบา มัสยิดหลังแรกที่ท่านนบีมุฮัมมัดสร้างเมื่ออพยพมาสู่เมืองยัษริบ กิบละฮ์ กิบละฮ์คือทิศทางที่ซึ่งมุสลิมทุกคนต้องหันหน้าสู่เมื่อเวลาทำนะมาซ จากอายะฮ์ของอัลกุรอานที่กล่าวมาข้างต้นนี้ เป็นสิ่งยืนยันให้เห็นว่าแนวความคิดนี้เป็นความคิดที่มาจากวะฮยู และก่อนที่จะมีการอพยพฮิจเราะห์ของท่านศาสดามุฮัมมัดออกจากมักกะฮ์ มุสลิมก็ได้นำนะมาซโดยการหันหน้าสู่นครเยรูซาเล็ม ซึ่งเป็นเมืองศาสนาของบรรดาผู้นับถือคัมภีร์ แต่หลังจากที่ท่านศาสดาได้ย้ายมาอยู่ในยัษริบ มะดีนะห์ได้ สิบหกถึงสิบเจ็ด เดือน ท่านศาสดาก็ได้รับวะฮยูจากอัลลอฮ์ให้เปลี่ยนกิบละฮ์จากบัยตุลมักดิสในเยรูซาเล็มไปยังบัยตุลฮะรอม ในนครมะดีนะฮ์ การเปลี่ยนครั้งนี้นับว่าเป็นการเหมาะสมที่สุด เพราะว่ากะอ์บะฮ์ในนครมักกะฮ์นั้นเป็นศูนย์กลางอิสลามที่เก่าแก่นับตั้งแต่ในสมัยของท่านศาสดาอิบรอฮิม ดังนั้นนครเยรูซาเล็มก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางอันดับสองของอิสลาม มิหรอบ ก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญอันดับสองของสถาปัตยกรรมอิสลาม ซึ่งมักกล่าวไว้ในอัลกุรอาน คราใดที่ซะการียาเข้าไปหามัรยัมที่มิหรอบเขาได้พบอาหารอยู่ที่นาง เขากล่าวว่า มัรยัมเอ๋ย เจ้าได้นี่มาแต่ไหน นางกล่าวว่า มันมาจากอัลลอฮ์ แต่จริงอัลลอฮ์ประทานเครื่องยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์โดยมิต้องประนาประมาณ แล้วมะลาอิกะฮ์ได้เรียกเขาซะการียาขณะที่เขายืนนมาซอยู่ในมิหรอบ ดังนั้นมัสยิดที่สร้างระหว่างการอพยพของท่านเป็นศาสดามูฮัมหมัดทั้งสองหลังที่กูบาและมะดีนะห์เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า ความคิดที่มีการนำกิบละฮ์และมิหรอบมาใช้ในมัสยิดซึ่งเป็นศูนย์รวมสำหรับนมาซของชุมชนมุสลิมนั้น เป็นความคิดที่ได้มาจากพระผู้เป็นเจ้า และหลังจากนั้นเป็นต้นมามัสยิดในแถบอาระเบียและส่วนอื่นๆของโลกก็ถูกสร้างขึ้นในแนวเดียวกัน และอัลกุรอานยังได้กล่าวไว้เกี่ยวกับมัสยิดอีกว่า ผู้ที่จะบำรุงรักษามัสยิดทั้งหลายของอัลลอฮ์ให้อยู่ในสภาพที่ดีได้นั้น เป็นสิทธิและหน้าที่เฉพาะผู้ศรัทธาในอัลลอฮ์และวันสุดท้าย
การส่งเสริมศาสนาในทัศนะของชาวตะวันตก เขาเข้าใจว่าศาสนาอิสลามได้มีการส่งเสริมทางด้านศิลปะ แต่ยังต่อต้านและคัดค้านด้านศิลปะ ซึ่งทำให้ผู้รู้ของมุสลิมบางคนหลงเชื่อในความคิดอันนี้ ฉะนั้น พวก เขาเคยกล่าวกันมาว่าศิลปะและสถาปัตยกรรมของมุสลิมที่นี้ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวเนื่องมาจากศาสนา ก็เป็นการกล่าวที่ผิดตามความเป็นจริง แล้วศิลปะอื่นๆทั่วไปนั้นมันเป็นเพียงความคิด แต่ศิลปะอิสลามเป็นศาสนาและสามารถที่จะใช้และดัดแปลงให้เข้ากับศาสนาอื่นๆได้อีกด้วย ซึ่งนับเป็นสิ่งที่แปลก ศิลปะมุสลิมกับรูปร่างของมนุษย์ จากที่ทราบกันมาแล้วว่า ศิลปะมุสลิมได้อิทธิพลมาจากศาสนาอิสลาม ดังนั้นงานศิลปะของเขา เราจะเห็นได้ว่าเขาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการเกี่ยวพันกับรูปร่างของมนุษย์ เพราะเขาถือว่าเป็นการเทียบเคียงอันผู้สร้าง ซึ่งข้อนี้ต่างกับศิลปินกรีก ศิลปินโรมันและคริสเตียน เราจะแยกบทบาทหนึ่งของอัสออกจากบทบาททั้งมวลแล้ว เราจะเห็นได้ว่าอัสทรงเป็นผู้สร้างสรรค์ ผู้บันดาล และพระองค์ทรงเป็นอีกด้วย พระองค์คืออัตผู้ทรงสร้าง ผู้ทรงให้บังเกิดโดยครบถ้วน ผู้ทรงทำให้รูปร่างและสีผิว จากองค์นี้ได้บอกอย่างแจ่มแจ้งถึงความเป็นผู้สร้างของพระองค์ อัลลอฮ์ไม่ได้เป็นเพียงผู้สร้างเท่านั้น แต่พระองค์ยังเป็นผู้ให้วิญญาณและอวัยวะต่างๆร่างกาย และพระองค์ยังทรงเป็นผู้ออกแบบและตกแต่งสีสันให้สมบูรณ์ และดูสวยงามถูกต้องตามหลักความคิดของศิลปินที่เกี่ยวกับรูปร่างและทรวดทรง ซึ่งเป็นที่งุนงงแก่ผู้มีความรู้ด้านศิลปะทั้งหลาย ซึ่งเหล่านี้ได้มีบรรยายไว้อย่างละเอียด ศิลปินมุสลิมไม่เคยใช้รูปร่างของมนุษย์เป็นวัสดุในการแสดงทางด้านศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นรูปหรือการเขียนภาพ เพราะเขาเกรงว่าเป็นการเลียนแบบพระองค์ผู้เป็นเจ้าของเขาซึ่งต่างกับศิลปินคริสเตียนที่เขาเชื่อว่ามนุษย์สามัญธรรมดาที่มีการซึ่งชีวิตนั้นเป็นเพราะพระเจ้า และพระเจ้าของเขาได้มีรูปร่างและสัดส่วนคล้ายกับมนุษย์สามัญธรรมดาทุกอย่าง ซึ่งเราจะเห็นได้จากผลงานของจิตรกรสาวอิตาเลียนชื่อเคิลเองเจโล จากภาพเขียนของเขาชื่อว่า กำเนิดอาดัม ที่อยู่ในผนังโบสถ์ของกรุงวาส เขาแสดงรูปร่างของพระเจ้าและอามัสเป็นมนุษย์ธรรมดา โดยที่อาดัมเอื้อมมือไปเพื่อที่จะสัมผัสกับมือเขา พระเจ้าซึ่งใกล้กัน แต่ไม่ถึงกับแตะกัน พระเจ้าและอาดัมเปลือยกายและขณะเดียวกับมืออีกข้างหนึ่งของพระเจ้าโอบกอดหญิงสาวอยู่ตามปรัชญาของไมเคิลเอนเจโล แล้วว่าอันนิ้วมือทั้งสองระหว่างพระเจ้ากับอาดัม <coughs> แตะกันแล้วอาดัมภาพนั้นจะมีชีวิตขึ้นมา ภาพเขียนของไมเคิลเองเจโล ที่ชื่อว่ากำเนิดอาดัมที่อยู่บนฝาผนังโบสถ์ ศิลปินคริสเตียนจะแสดงรูปของพระเจ้าออกในลักษณะที่คนชราที่มีความรู้มีอำนาจแสดงรูปร่างของพระเยซูออกมาในลักษณะที่เป็นชายฉกรรจ์ที่มีความเข้มแข็งในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ และท่าทางเศร้าหมอง ในเมื่อถูกตรึงอยู่ไม้กางเขน ศิลปินมุสลิมนั้นตรงกันข้ามกับศิลปินคริสเตียน ศิลปินมุสลิมไม่เคย และจะไม่แสดงรูปของพระเจ้าหรือพระเยซูที่มีฟื้นคืนชีพหรือสิ้นชีพไปแล้ว และไม่กล้าหรือบังอาจที่จะแสดงรูปร่างลักษณะของท่านว่าเป็นอย่างไร ทั้งที่มุสลิมเรารู้ถึงบุคลิกของคุณลักษณะของท่าน ความสง่างามของสตรีจากคำสอนของอิสลาม ซึ่งมีอิทธิพลต่อศิลปินของมุสลิมนั้น และการแสดงความงดงามของสตรี เขาจะเป็นหลีกเลี่ยงโดยนำเอาร่างของสตรีมาเป็นวัสดุทางศิลปะ แต่เขาต้องการที่จะพัฒนารูปร่างของสตรี เขาก็จะยึดถือตามความหลักสอนของอัส ไม่ทำเกินขอบเขตจนเกิดความเสื่อมเสียแก่นาง ก็ไม่มีความตำหนิอันใดแก่นาง ถ้านางจะเปลืองผ้าของนางออกโดยไม่ได้เผยอวดสัดส่วนของนาง และมุฮัมมัดทรงกล่าวแก่หญิงผู้ศรัทธาทั้งหลาย ให้พวกนางลดสายตาลงต่ำ อย่างชะโงกตาและผู้ชาย ทำให้ปกป้องทาง มือส่วนของนาง และจงอย่าอวดความสวยงามของนาง เว้นแต่ที่เปิดเผย ตามปกติเช่นใบหน้ามือและเท้า และให้นางปิดด้วยผ้าคลุมศีรษะของนางตลอด มาถึงหน้าอก จงให้ นางอวดเครื่องประดับ หรือความสวยงาม ด้วยเหตุนี้ เราจะไม่เคยเห็นภาพหญิงเปลือยกายหรือเปลือยบางส่วนใน ศิลปะอิสลาม ซึ่งมีแต่ในศิลปะของศาสนาอื่นที่แสดงถึงผู้หญิงเปลือยกายที่มีรูปร่างและสัดส่วนเหมือนจริงทุกประการ และศิลปินคริสเตียนอีกนั้น และที่เป็นพวกเราแรก ที่ใช้ผู้หญิง เป็นนางแบบในการทำศิลปะด้านจิตรกรรม และประติมากรรมต่างๆ
การแสดงถึงธรรมชาติ อัลกุรอานได้ให้ความรู้และข้อคิดแก่เรา ที่เป็นแนวทางในการนำมาใช้ในการแสดงออกทางด้านศิลปะ มีอยู่หลายโองการด้วยกัน ในอัลกุรอานที่กล่าวถึงเรื่องของสัตว์ นก ต้นไม้ ต้นปาล์ม และส่วนต่างๆในธรรมชาติ ที่เราสามารถนำมาใช้ในงานศิลปะ ซึ่งมีความงดงามและการตกแต่งอยู่ในตัวของมันเอง สิ่งต่างๆในธรรมชาติเหล่านี้ ศิลปินมุสลิมได้แสดงออกมาในรูปของงานประดิษฐ์ประดอย และศิลปะนามธรรม อัลกุรอานได้กล่าวว่า และพระองค์ได้ทรงสร้างม้าและลาเพื่อให้สู่เจ้าได้ขี่มัน และเป็นเครื่องประดับ แท้จริงเราได้ทำให้บนแผ่นดินนี้เป็นที่บรรเจิดสำหรับมัน และเราได้ประดับท้องฟ้าของโลกนี้ด้วยดวงประทีปทั้งหลาย พวกเขามิได้มองดูยังฟากฟ้าเหนือพวกเขาดอก หรือว่าเราได้สร้างมันและประดับมันอย่างไร เอลเบส หรือที่เราเรียกว่าอาหรับ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงลักษณะที่เหมือนของจริง ศิลปินมุสลิมได้หันไปหา Abstract Art โดยเขาได้ค้นคิดแบบและวิธีการตกแต่งที่เป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในหมู่ชาวตะวันตกว่า Arab Decoration มันก็คือการผสมผสานของดอกไม้ ซึ่งลักษณะคล้ายกับลายเครือเถาของไทยเรา และการประดิษฐ์ที่เกิดจากรูปทรงเรขาคณิต การตกแต่งที่ใช้รูปนกและสัตว์ต่างๆ ก็เกิดมาจากการประดิษฐ์ประดอยในทำนองเดียวกัน ประเด็นที่สำคัญก็คือการนำเอาความคิดเหล่านี้มาใช้ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งในอนาคตข้างหน้า ศิลปะอิสลามจะเป็นที่นิยมและชื่นชมสำหรับมวลมนุษย์ทุกรสนิยม แม้ศิลปะดังกล่าวจะถูกนำไปเลียนแบบบ้างก็ตาม แต่ก็ไม่สำเร็จ ไม่ลึกซึ้งเท่ากับฝีมือของศิลปินมุสลิมที่เกิดมาจากอิทธิพลและการดลใจจากพระผู้เป็นเจ้า
บทบาท ลวดลายอาหรับอาจจะเป็นได้ทั้งศิลปะและวิทยาศาสตร์ งานศิลปะในขณะเดียวกันก็เป็นงานทางคณิตศาสตร์ที่ลงตัวที่ดูแล้วมีความงดงามและเป็นเอกลักษณ์ความ ความเป็นภาคของลวดลายอาหรับทำให้แบ่งได้อีกเป็นศิลปะทางศาสนาและศิลปะของสาธารณชน แต่สำหรับชาวมุสลิมบางท่าน สองสิ่งนี้ไม่มีความแตกต่างกัน เพราะศิลปะทุกรูปแบบ โลกที่เราอยู่ คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ต่างก็เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นโดยพระเจ้า ฉะนั้น จึงเป็นสิ่งสะท้อนสิ่งเดียวกัน คือ พระประสงค์ของพระเจ้าที่ทรงแสดงออกมาจากสิ่งที่ทรงสร้าง หรืออีกแนวคิดหนึ่งก็อาจจะกล่าวได้ว่ามนุษย์เราอาจจะเขียนรูปทรงเรขาคณิตที่ประกอบขึ้นเป็นลวดลายอาหรับขึ้น แต่รูปทรงเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในการเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้น
อยากกินเหล้าอ่ะหามาให้กูหน่อยเอามาดูมาให้กูดูจู่ๆก็อยากลากพวกมึงไปไกลๆเราไปเมาแม่งทั้งวันทั้งวันทั้งคืนเมื่อคืนเราก็เมาทั้งคืนทั้งวันไม่หวันไม่สนใจทั้งวันทั้งคืนเมื่อคืนเราก็เมาอ้าวมองหน้ากูไม่สนใจถ้ามึงแน่จริง